คริสกับลอรี่โคเบิลเป็นคู่รักกัน หลังจากแต่งงานทั้งคู่ตัดสินใจที่จะมีลูกด้วยกันทันที เพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันของทั้งสอง เขามีลูกด้วยกันทั้งหมด สาม คน คือคาย ลูกชายคนโต อายุ ห้า ขวบ เอมม่า ลูกสาวคนกลาง อายุ สี่ ขวบ และเคที่ ลูกสาวคนสุดท้อง อายุ สอง ขวบ คายนั้นมีบุคลิกชอบทำตัวสนุกสนาน ชอบออกไปเล่นข้างนอก ชอบมีเพื่อนเยอะๆ เอมม่าจะมีความเงียบหน่อย แต่ชอบลอง ชอบโลดโผน ใจกล้า ชอบเต้น ส่วนเคที่นั้นจะเสียงดังแล้วก็ชอบแต่งตัว เด็กทั้งสามคนเป็นเด็กที่น่ารัก สนุกสนาน สดใสร่าเริง เป็นสีสันของครอบครัวโคเบิลเป็นอย่างมาก แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในพริบตา วันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันเจ็ด หลังจากวันเกิดของน้องคายได้หนึ่งวัน ลอรี่และแม่ของเธออยากพาเด็กๆออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกบ้าน พวกเขาเลือกไปที่ศูนย์การค้าของเมือง เพราะที่นั่นมีสวนสนุกสำหรับเด็กๆ เมื่อไปถึงเด็กๆก็ได้เล่นสนุกกันเป็นเวลาหลายชั่วโมง จนเมื่อถึงเวลานอนกลางวัน ทุกคนก็เริ่มแสดงความเหนื่อยล้า ลอรี่กับแม่ของเธอจึงตัดสินใจที่จะพาเด็กๆกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้าน ซึ่งลอรี่เป็นคนขับรถ เด็กๆนั่งอยู่ด้านหลังรถ เอมม่ากับเคที่เลือกที่จะดูหนัง
ส่วนน้องคาย
เล่นเกม Nintendo Switch ที่เพิ่งได้เป็นของขวัญวันเกิดในวันเกิดที่ผ่านมา หลังจากออกรถได้ประมาณ สิบ นาที รถก็จอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกแยกหนึ่ง ลอรี่นั้นหันไปเช็คดูเด็กๆ ซึ่งตอนนี้เคที่ลูกสาวคนเล็กได้หลับไปแล้ว ลอรี่เอื้อมมือไปด้านหลังเพื่อที่จะแกล้งสะกิดเท้าของหนูน้อย และนั่นก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอจำได้ แต่แม่ของลอรี่ที่นั่งอยู่ข้างๆ เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น รถบรรทุกขนาดใหญ่พุ่งชนรถตู้ของลอรี่เข้าอย่างจัง เกิดเสียงดังสนั่น เป็นเสียงชนและเสียงบีบอัดอย่างแรง จากอุบัติเหตุนั้นทำให้ลอรี่สลบไปทันที ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์โทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน และได้พยายามช่วยลอรี่กับแม่ของเธอออกมาจากรถ ส่วนเด็กๆนั้นก็ยังติดอยู่ในรถ จากแรงชนลอรี่ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก ส่วนแม่ของเธอนั้นซี่โครงหัก ทั้งสองถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีที่เจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุ เด็กๆทั้งสามคนถูกช่วยเหลือและเคลื่อนย้ายออกมาจากรถ คายกับเคที่ถูกส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ส่วนเอมม่าถูกส่งแยกไปเป็นโรงพยาบาลที่สาม เพื่อที่ทุกคนจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที คริสได้รับแจ้งข่าวขณะที่เขาอยู่ที่ทำงานเนื่องจากคนในครอบครัวทั้งหมดถูกส่งตัวแยกไปสามโรงพยาบาล ตอนนี้คริสต้องตัดสินใจว่าจะไปหาใครก่อน แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลที่คายกับเคที่อยู่ เมื่อไปถึงไม่นาน หลังจากที่พยายามเข้าไปในห้องฉุกเฉิน หมอก็เดินออกมาบอกว่าหนูน้อยเคที่วัยสองขวบได้จากเราไปแล้ว ไม่กี่นาทีต่อมาเขาได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลที่เอมม่าถูกส่งตัวไปรักษาและเมื่อเขารับโทรศัพท์สิ่งแรกที่เขาถามคือเอมม่าปลอดภัยใช่ไหมแต่คำตอบที่ได้มาคือเสียใจด้วยแต่น้องเอมม่าเสียชีวิตแล้ว โรงพยาบาลที่น้องเอมม่าอยู่นั้นห่างออกไปสามสิบนาทีแต่คริสก็ยังไม่สามารถไปหาลูกของเขาได้เขาต้องแจ้งข่าวร้ายการเสียชีวิตของลูกทั้งสองคนกับลอรี่ก่อนเมื่อคริสไปถึงและได้บอกข่าวร้ายกับลอรี่ ลอรี่นั้นกรีดร้องสุดเสียงด้วยอาการช็อกและแทบจะเสียสติไปเลย จากนั้นเมื่อคริสไปดูคายหมอไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคายลูกชายคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้อาการจะเป็นอย่างไรต่อไปตอนนี้สิ่งที่ทำให้หนูน้อยคายหายใจอยู่ได้คือเครื่องช่วยหายใจหมอบอกว่าสมองของคายนั้นขาดอากาศไปชั่วขณะและคายคงจะไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วหมอแนะนำให้คริสไตร่ตรองเรื่องการถอดเครื่องช่วยหายใจออกเนื่องจากไม่สามารถที่จะช่วยคายได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว คายกับลอรี่จึงปรึกษากันภายใต้เหตุการณ์ที่บีบหัวใจพวกเขาจำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องชีวิตของลูกชายคนเดียวที่เหลืออยู่คือคาย พวกเขาตัดสินใจย้ายรอลี่มาอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกับที่คายอยู่เพื่อคริสกับรอลี่จะได้บอกลาคายเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกัน เมื่อช่วงเวลานั้นมาถึงลอรี่พยายามที่จะลุกจากวีลแชร์เพื่อขึ้นไปกอดคายส่วนคริส ขอโทษคายที่ทุกอย่างมันต้องจบลงแบบนี้และบอกให้คายไปอยู่กับน้องๆของเขาบนสวรรค์ จากนั้นก็ได้มีการถอดเครื่องช่วยหายใจและคายก็ได้จากพวกเขาไปจริงๆลอรี่และคริสโคโบลได้เสียลูกๆทั้งสามไปภายในระยะเวลาพร้อมๆกันความสูญเสียแบบนี้ไม่ว่าใครเจอก็เป็นเรื่องยากที่จะทำใจรับไหว ทั้งสองเศร้าเสียใจและสิ้นหวังกับชีวิตอยู่หลายเดือนทุกๆวันที่ตื่นมาก็ยากที่จะเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความจริงทุกอย่างมันดูยากไปหมดที่จะเริ่มต้นนับเป็นช่วงเวลาแห่งความมืดมนของทั้งคู่ เมื่อคริสกลับจากทำงานจากที่เคยมีเด็กๆทั้งสามคนวิ่งแข่งกันมารับพ่อที่ประตูกลับกลายเป็นความเงียบเหงาไม่มีเสียงหัวเราะร่าเริงสนุกสนานแบบที่เคยมีอีกแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองก็เริ่มเข้มแข็งขึ้นและพร้อมที่จะมีความหวังมากขึ้นทั้งสองคิดว่าชีวิตของพวกเขานั้นยังไงก็จะต้องมีลูกอีกให้ได้ สามเดือนหลังจากอุบัติเหตุคริสและลอรี่จึงตกลงที่จะพยายามมีลูกกันอีกครั้งและเป็นเวลาแค่เกือบหนึ่งปีหลังจากที่ทั้งคู่เสียลูกทั้งสามคนไปลอรี่ก็ได้ให้กำเนิดอีกครั้งฟังดูเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นไวมากแต่สิ่งที่มหัศจรรย์คือลอรี่ได้ให้กำเนิดแฝดสามคนและสิ่งที่มหัศจรรย์กว่านั้นคือหนูน้อยทั้งสามมีเพศเป็นชายหนึ่งคนและหญิงอีกสองคน หนูน้อยทั้งสามมีชื่อว่าเจค แอชลีย์ และเอลลี่ คริสกับลอรี่บอกว่าเจค แอชลีย์ และเอลลี่ แต่ละคนนั้นมีบุคลิกอุปนิสัยบางมุมที่คล้ายกับคาย เอมม่า และเคที่ พี่ๆของพวกเขาที่จากไป เหมือนมีบางอย่างที่หายไปกลับมา เด็กๆทั้งสามรับรู้การมีอยู่และจากไปของพี่ๆของพวกเขา ลอรี่และคริสตั้งชื่อกลางของหนูน้อยทั้งสามตามชื่อของพี่ๆของพวกเขา เพื่อระลึกถึงว่าพี่ๆนั้นเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไม่ใช่เพื่อทดแทนกัน เพราะว่าลอรี่กับคริสก็ยังคงนึกถึงคาย เคที่และเอมม่าอยู่เสมอไป